อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับรวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังไงก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกัน ซื้อเหรียญบ้างไม่ได้ซื้อบ้างถูกบ้างแพงบ้าง ก็ แล้วแต่สภาพของเหรียญด้วยนะครับอยากให้ทำความเข้าใจ คลิปนี้ EP นี้ ครูโด่งจะมาพูดถึงเน้นย้ำสำหรับเหรียญกาญจนาพิเศษ ที่ ชนิดราคา 1 บาทนะครับชนิดราคา 1 บาทในจำนวนการผลิตนี่ก็เป็นพันล้านเหรียญ พันล้านเหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทกาญจนา ครูโด่งทำคลิปสำหรับเหรียญนี้ออกมาอยู่ประมาณ 1-2 คลิปนะครับ ราคาช่วงนั้นก็อยู่ที่ 5,000 6,000 8,000 บาท ปัจจุบันนะครับเล่นกันนะครับตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ 10,000 ถึง 20,000 บาทครูเดงเห็นในกลุ่มนักสะสมเฮ้ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะก็เลยอยากจะนำเหรียญแบบนี้เข้ามาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เหรียญแบบนี้นะครับเหรียญ1 บาทกาญจนา ถ้ามีแล้วติดต่อขายใครไม่ได้นะครับส่งมาที่ครูโด่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูโด่งจะทิ้งข้อมูลการติดต่อเอาไว้ให้ ช่วงท้ายด้านหลังนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องศึกษาให้ดีนะครับเหรียญ ที่ครูโด่งนำข้อมูลเข้ามา มีทั้งเหรียญที่เป็นปกติแล้วก็เหรียญ Error Coin เดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับ เหรียญ1 บาทกาญจนา ปี 2539 จำนวนการผลิตเป็นพันล้านเหรียญด้านหลังการออกแบบดีไซน์นะครับเป็นแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมเป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับแบบนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นี่ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับไม่ใช่เหรียญเป็นผิดปกตินะครับอยากให้ทำความเข้าใจกันนะ แต่ ถ้าใครมีเหรียญพระเศียรกลับ พระเศียรกลับ 100% นะครับครูโด่งรับซื้อ ก็หลักพันหลักพันแน่นอนนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเป็นพระเศียรกลับ แต่ทีนี้มีเหรียญอีกหนึ่งประเภท ที่ครูโด่งเคยบอกเมื่อปีที่แล้วนะครับบอกว่าราคาก็อยู่ที่ 5,000 8,000 ขึ้นมา 10,000 ตอนนี้ก็ 10,000 ถึง 20,000 บาท เหรียญนั้นนะครับด้านหลังเป็นกาญจนาแต่ด้านหน้าจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับด้านหน้า จะเป็นแบบนี้ ขออนุญาตนะครับนี่ครับผม เหรียญ1 บาทกาญจนานะครับด้านหลังเป็นกาญจนาแต่ด้านหน้ากลับเป็นเหรียญหมุนเวียน ด้านหลังเป็นเหรียญกาญจนาแต่ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้นะครับคาดว่าการผลิตน่าจะมีการผลิตผิดบล็อกนะครับก็คือการนำบล็อกของเหรียญหมุนเวียน ปี 2539 เข้ามาใส่ในบล็อกกาญจนานะครับก็เลยทำให้มีเหรียญ ผิดปกติแบบนี้ออกมา นี่ครับผมเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญกาญจนาเยอะๆจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู แล้วหมุนดู นี่ครับผมถ้าเป็นด้านหน้าแบบนี้ ก็ รับเงินหลักหมื่นได้เลย ถ้าเกิดมีแล้วขายจำหน่ายที่ไหนไม่ได้ก็ทักทายครูโด่งเข้ามานะครับแต่ก็อีกนั่นแหละทุกครั้งจะเน้นย้ำนะครับใครที่เป็นช่างกลึงช่างเจีย ช่างมิลลิ่ง ครูโด่งรู้ขั้นตอนของการ ปลอมแปลงนะครับเพราะฉะนั้นประเภทกลึงเอาด้านนี้ออกแล้วก็มาเจียด้านนี้นะครับเอา2เหรียญเข้ามาประกบกันโดยใส่กาวอีพ็อกซี่ หลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยง นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องลองเปิดใจเนาะบางทีมันเป็นโอกาสจริงๆนะครับเป็นโอกาสจริงๆคนเราถ้ามีความรู้ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญเนี่ยบางทีมีเหรียญปี 2541 อยู่ในมือเนี่ยเราไม่รู้นะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะทอนไปโอ้โห เห็นแล้วเสียดายนะครับพอทอนไป10 บาทก็คือ10 บาทแต่ถ้าเกิดเก็บไว้เนี่ยในกลุ่มนักสะสมก็ซื้อขายกันเนี่ย ก็100 ถึง 150 บาทเลยสำหรับเหรียญช้ำๆก็อยากให้ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษากันนะก็ลองดูนะครับใครมีด้านหลังเป็นเหรียญ1 บาทกาญจนาด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน ทักทายครูโด่งเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ เหรียญแบบนี้ราคาสูงขึ้นทุกวันลองดูนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest.
Part, swimming in this deep, deep blue.